หาเงินเก่งแต่ไม่เคยมีเงินเก็บเลยจะต้องทำอย่างไร หลายคนเจอสภาวะนี้เคยถามตัวเองหรือเปล่า ว่าเคยทำบันทึกรายรับรายจ่ายหรือยัง การทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่ใช่บัญชีครัวเรือนนะคะ เราต้องลงว่าเรามีรายรับเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ เงินเก็บเท่าไหร่ เงินออมเท่าไหร่ เงินลงทุนเท่าไหร่ บางคนบอกว่าทำแล้วค่ะ แต่เครียดเครียดเราก็เลยไม่อยากทำและต้นเหตุที่แท้จริงของการไม่ทำสิ่งนี้เกิดจากอะไร เกิดจากความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเงิน บางคนนะคะรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกภาระครอบครัวหนักเกินความจำเป็น แต่ไม่กล้าที่จะบอกคนในครอบครัว ลองมาทบทวนตัวเองดูนะคะ ว่าถ้าวันนี้ความรักที่คุณให้กับครอบครัว มันรู้สึกเป็นภาระภาระของคุณนะมันหนักเกินความจำเป็นแล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณเสียชีวิตลงไป คนที่อยู่ในครอบครัวของคุณจะทำอย่างไร เวลาสอนให้คนนะคะเงินไม่ได้บอกแค่ว่าเราจะเอาเงินไปให้เขา แต่บอกวิธีการหาเงิน วิธีการใช้เงิน และวิธีการต่อยอดเงิน ตัวคุณก็เหมือนกันค่ะ